เนี่ยก็ไม่กดกันอีกแล้ว อะไรกันนักกันนะ ก็ไม่ยอมกดสักทีนะฮะ เออกดสักที ต้องโดนอะไรไม่ก่อน เอลสุโอเค อ่ะ มีหน้าปะโอ้โหฟาร์มโอ้โห
My side.
ยังชอบเลยท่านผู้ชมครับ อ่ะ กูนี่ก็ได้ เอาละครับ ความที่หายมาเยือนพวกกูแล้ว แครี่ป่าสองกูจะเอายังไงดีเนี่ย จะต้องให้ผมทำยังไง จะต้องให้ผมคิดยังไงเนี่ย ต้องบอกว่ามั่วเลนเดอะซีรีส์มาอีกแล้วนะท่านนะฮะ อ่ะโอเค support อันนี้ก็ได้มา มึง support ก็ได้ ลิงไปนู่นไหวไหม offlane อะได้ปะได้ปะยิงสอง เออ นั่นแหละขอวนได้ไหมเฮ้ยโอ้โหว่าผมซวยแน่ๆเลยเนี่ย ถ้าแวน ถ้าแวนออกออกเวทนะคือจบเลยผม แต่ว่าถ้าดูดีนะ ถ้าแวนออกเวทนะ ผมว่า <laughs> ผมออกกันเวทดีกว่า <laughs> มาเวทสี่เลย ถ้าแวนเวทเนี่ยลีน่าก็เวท ยูเอก็เวทซิเดต้าก็เวท ไวเลตสายเวทมีปะวะ ไม่น่ามีนะ มีก็แล้ว <laughs> มา มาปวดหัวจริงๆ เจออะไรไม่เจอ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เจอแต่เวทเนี่ย กูเจอแต่เวทเนี่ย มา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ซื้อก่อน ซื้อก่อนนะ ซื้อก่อนนะ ซื้อก่อน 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 ซื้อก่อน
Dash back.
ไหวไหมเราอ่ะ
ถอย
มีใครอยู่เปล่าไม่มีนะ ไม่มีกูขอนะ ขอนะ ขอนะ ไม่มีนะอ้าฮะอยู่นี่เอง อยู่หนูว่าอยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำหนู อย่าทำหนู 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 อย่า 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 ไม่ดีเพื่อนไม่ดี เออเฮ้อระบบดิจิตอลระบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
First blood.
เยี่ยม เราไม่ได้เราไม่ได้ buff นะฮะแต่ว่าเราก็โอเคอยู่นะ เอออย่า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  มีกำลังมีคนกำลังจะแจ้งจ้องจะเล่นคุณอยู่ อย่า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  อย่า อย่า อย่ามีคนจ้องจะเล่นคุณอยู่เข้าใจไหมอะ กันก่อนกันก่อนกัน โอเคงั้นขอ โอเคขอบคุณมากเพื่อน ไม่ธรรมดาอือหือไม่ธรรมดา โอ้ยเจ็บ เจ็บจริงๆ carry สอง carry สองมาขอชิมลางหน่อยยอมตายกูยอมตายเพื่อนกูยอมตายเพื่อนกูยอมตายเพื่อนกูยอมตายกูยอมตายอย่ากลิ้งมาแถวนี้อย่ากลิ้งมาแถวนี้ได้ไหม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ฮะ กลิ้งตลอดเลยเออเออขอเซ็ตขอเซ็ตยอหน่อย ขอเซ็ตยอสุดต่อ
An enemy has been defeated.
เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อเลยเพื่อนเอ๋ยกูเหลือจะเชื่อเลย ยิงแม่นจริงๆเออเออไม่ธรรมดาอือหือไม่ธรรมดา
Ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าฮะไม่ธรรม อ้าวแล้วเลนนั้นไปไหนล่ะครับ เออไม่ธรรมดาเออไม่ธรรมดา ขอเพิ่มพลังหน่อยกินแล้วมีพลัง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แม่มันแม่นจริงๆเลยแอสูคนนี้นี่ เออแตก กูแตก
You have been defeated.
กูแตกถอยก่อนแอสูแอสูถอยก่อนอืมแตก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 คู่
Onslaught.
บอกแล้วว่าแตกคู
Enemy double kill.
่ double คู่ เข้าใจป่ะแตกคู่อะ double คู่อะ
An enemy has been defeated.
ยัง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 ไอ้ชาย ดูสิแวนออกอะไร ออกเวทซะด้วย ยังชอบเลยครับ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อาจิวอาจิวอาจิวอะอืมไม่ทันครับ เออ เออ
Has been defeated.
อ่ะทามามายิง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 อ่ะยิงอ่ะยิงกูเลยเพื่อนยิงกูเลยเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิงกูเลย ยิงกูเลย ยิงกูเลยยิงกูเล
You have defeated an enemy.
ย ยาฮู เล่นกูอีกแล้ว มาหาพี่หน่อยนักร้อยใจพี่ อยากฝากฝันคนดี กูนี่ร้องเพลงอะไรวะ <laughs> ขอได้ไหมคนดีพี่ขอป้อมนี้ได้ไหมน้องเอ๋ยขอป้อมสักทีได้เปล่าอยากได้ป้อม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ข้าวๆสัก ท่าน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
จะเล่นอะไรพี่ คนตีแล้ว <laughs> อืมความชิบหายมาเยือนแล้ว ไม่มีใครอยู่ ขอตรงนี้ก่อนได้เปล่า เดี๋ยวป้อมหมดนาทีเมื่อไหร่อะคือเดี๋ยวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวหนาวแล้วเดี๋ยวหนาวอะเดี๋ยวหนาวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนหนาวเข้าใจเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนหนาวอะเดี๋ยวเพื่อนหนาวเข้าใจป่ะ
Team has destroyed a tower.
อ่าฮะหล่อจัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อือหือหล่อจริงทำไมหนูอยู่ที่นี่อ่าฮะขอสักสักทีหนึ่งเถอะ
You have defeated an enemy.
แหม ปั๊บไม่โดนว่ะ เออเหอะขอสักที ขอสักทีจะเป็นว่าคุณ เยี่ยมมาก
An enemy has been defeated.
เยี่ยมมาก แหมไม่มีผิดพลาดเลย สมแล้ว ที่เราไว้ใจนายอ่ะ เออ
An enemy has been defeated.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แต่ใครว่ามีหน้ามันแบบสู้พวกเวทไม่ได้คิดอย่างนั้นเหรอ คิดอย่างนั้นเหรอเพื่อน คิดอย่างนั้นใช่ป่ะฮะ คิดอย่างนั้นใช่ไหมเพื่อน ได้เวลาแล้ว ซิเนต้า เฮ้ น้องซิเนเตีย อยู่ไหนจ๊ะ ลิงไหวไหมลิงอ่ะเรา เดี๋ยวไวโออ่ะเข้าใจไวโออ่ะ ไวโอ ไวโอลุยเลยกูว่าจะตายห่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ออกไปก่อนแล้วกันเพื่อน กูไม่ไหวแล้วเพื่อน ใจเย็นๆก่อนเพื่อน กูขอโทษเพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แจ็คพอต แจ็คพอตบ้าน บ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้โคตรลุ้นเลย
Slayer has been defeated.
เมื่อกี้พูดจะผลบัดป้าแล้ว
Tower has been destroyed.
จะไม่ตายอ่ะ
Ultimate!
โอเคเยี่ยมมาก
An enemy has been defeated.
อ่ะครับลูกเสือผู้สั่งครับเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เอาครับไปแล้วครับไปเลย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 
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แตก ผมว่าไงก็แตก ผมว่ายัง ไงก็แตก
Your tower has been destroyed.
แม่งไม่ยอมให้แตก อ่าชื่นใจจริงๆไม่ยอมใช่ไหมได้ ไปเลนอื่นก็ได้เพื่อน
Death beckons.
อ่ะมานี่มานี่เออเก่งมากลูกพ่อเก่งมากมาไอ้บับแดงไอ้เต้าแดง เดเทียอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ อ่าฮะ อยู่นี่เหรอ ไม่น่าออกไปเลยกู
Onslaught.
มามา
Where you going?
ขอชื่นชมหน่อยโอ้โห กูขอโทษกูขอโทษกูไปแล้ว กูไปแล้ว กูไปแล้วกูไปแล้วอ่ะกูไปแล้วอ่ะฮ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 ะ
Shut down.
shutdown shutdown shutdown
Double kill.
เอาละยอมตายยอมตายก็ยอมตายไปดีครับ แต่ตายสามก็ยังโอเคนะเพื่อน ลีเล่นลีจะจัดไม่ตายตะกตัว <laughs> อืมแต่ว่านะ เอพีก็คือคิดยังไงล่ะเพื่อน อ่ะเทียเทียอาชึบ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 โอเค ต้องการอย่างนี้ช่าได้ ต้องการอย่างนี้ช่า ได้เลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อนได้เลย เดี๋ยวจัดให้เลยแบบเบิ่มคือ เรือ
Your team has destroyed a tower.
เออเตลี่ตีตีลี่เกมนี้ก็โอเคอยู่นะเพื่อน <laughs> อะไรกันเนี่ยตีเนเทีย
Mercy's for the weak.
เพื่อนเพื่อนไปไหน อ่ะเล่นก่อนเล่นก่อนโอเค โอเคอ่ะอ่ะมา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 ตีเนเทีย
An ally has been defeated.
ไม่ได้อยู่นี่อ่ะอยู่ไหนละเรานะ เราอยู่ไหน อ่ะกูไปงี้ก่อนกัน
We should do this more often.
เผื่อแม่งอยู่แถวนี้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่าเสร็จกูละ
An enemy has been defeated.
เสร็จกูละเสร็จกูละ อือหือ เอาละมามาให้มา
An ally has been defeated.
ให้ อย่ามาให้
An ally has been defeated.
ในกลางไม่ได้เหรอ โอ้โห เจ็บจริงๆเลยอ่ะเจ็บเจ็บเจ็บจริงๆเลย เล่นกูซะแล้วจัดไปดิเอาให้แตกกูให้แตกไม่แตกอย่าเรียกว่ากูว่ามีหน้าเข้าใจเปล่าฮะ
Team has destroyed a tower.
อย่าเรียกว่ามีหน้าอย่าเรียกว่ามีหน้าฮะ อือหืออย่าเรียกว่ามีหน้าถ้ามันป้อมมันไม่แตกเข้าใจไหมเพื่อน กูละ กูละชอบยังชอบเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มา ถูกโจมตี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 กูถูกโจมต
An enemy has been defeated.
ี อืมเรียกว่า ชิดย่อชิดแทงชิดย่อชิดชิดย่อชิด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 เลยพี่ชิดได้เลยพี่ชิดได้เลยชิดเลยพี่อืมอืมขอ เอช พี ขอ เอช พี เพิ่ม เอช พี เอช พี เอช พี
An enemy has been defeated.
เออ เอชพีขอหน่อย
An enemy has been defeated.
จะแตกนะเพื่อนกูจะแตกแล้วเพื่อนขอพลังชีวิตหน่อยนิดนึงนิดนึงนิดนึงเออ มีหน้าสาย แทงอ่ะแต่กลัว
Your team has destroyed a tower.
มาตีป้อมอ่ะคิดดูสิ มีหน้าสายแทงแต่มาตีป้อมอ่ะตีป้อมก็ไปอ่ะชิบหายแล้วกู
Your team has destroyed a tower.
โอเค ยังชอบเลยครับ ตรงนี้ก็จะป้อมแตกใช่ไหมพี่จัดไปดิ
Your team has destroyed a tower.
ให้กูเตะตีป้อมมั่งเพื่อนโอ้ยเจ็บจังเลยยุยโอ้โห มาสองตัวครับมา double ตัว จัดไปดิ มึงตีหน่อย ตีหน่อยเพื่อน กูไปไปมามาเนี่ยตีหน่อยเออ ตีหน่อยจัดจัดเราไม่ไปตีสิเพื่อนตีหน่อย
An enemy has been defeated.
แต่ป้อมจะแตกแตก แตกแต่ว่าแตกแต่ว่าแตกเออเดี๋ยว
You have been defeated.
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สู้ไอ้สู้เดี๋ยว
Your team has destroyed a tower.
แตกอื ม บอกเลยว่าคมคมมากอะคมคมเอสุคมหน่อยคมหน่อย
An ally has been defeated.
คม คม เรียกว่า
An enemy has been defeated.
กินแบบคม คมอะเข้าใจไหม คมคมอะคมมากคมไม้อะ
Enemy ultimate. Double kill.
ร้อยทอยครับถ้าออกทอยเมื่อไหร่คือ หนาวหนาวแน่ๆ เก็บ carry อ่ะเก็บเลยเก็บเลย ครับเราคือหนาวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจโอ้ยแหวนนี่เล่นสเวทเต็มที่เลยครับ
An ally has been defeated.
แรงจะจัด มา อย่าบอกว่าไปเบอร์เซอร์ดากอนอยู่ปะ ใช่ปะ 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 ไอ้เบซอนไม่มีโอเค ยังได้อยู่เพื่อโอ้ย มึงไปไหนอืมสติ๊กเกอร์โยกซะด้วย ชอบแล้วเราเนี่ยอะ เอ้ย อืมขอสักทีได้ไหม
โจมตี Dark Slayer
เอาเลยอืมแม่งไม่โดน อ่ะดักดักดัก มันตามมันตามมันตามชัวร์มันตามชัวร์อย่างงี้มันตามมาชัวร์ มันตามมาชัวร์แต่ก็มันไม่ทันหรอกไอ้น้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอกว่าพี่มาเหนือมาก มามา
Your tower has been destroyed.
ไวโอ ลูกเยี่ยมใช่ปะเราอะ มาเลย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  มาเลย มาเลย กูได้อยู่เพื่อนกูได้อยู่เอาไว้เอาไว้ไม่ไม่ไม่ถอยถอยถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ถอย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอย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  อ่ะโอเค มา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 ให้เห็นหน้าเห็นตากันหน่อยคนใกล้ชิดกันเราเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
กูโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวใจเย็นอย่าถึงยิงกูถึงกูเลยเหรอเพื่อน
Enemy ultimate.
ถึงกูเลยใช่เปล่าฮะถึงกูเลยใช่เปล่า
ถอย
You have been defeated.
เอาละหนีก่อน
Shut down.
ถอย
แต่ว่าพี่ใหญ่มาแล้วเข้าใจไหม พี่ใหญ่มาแต่ถึงจะไม่ใหญ่เท่าที่ควรน่ะแต่ใหญ่จริงๆอ่ะ เล่นป้อมอย่างเดียวครับ สักทีนะสักทีนะ ป้าไปหนึ่ง ป้าไปสอง โอเค เอาละ เอาละ ได้เวลาแล้วพี่น้อง เฮ้ยได้อยู่ได้
Bloodbath.
เอาแล้วครับ
Shut down.
แวนเว่ใช่เปล่าเราอะ แวนเว่ใช่ปะ
Do you expect me to smile?
นี่มันเปลี่ยนยังวะเปลี่ยนยังเปลี่ยนเปลี่ยนปะวะไม่เปลี่ยนด้วยนะยังชอบเลยครับอ้า
Holy Dragon has been defeated.
ว เอาตีหน่อยตีเขาหน่อยตีเขาหน่อยตีกูหน่อยเพื่อน
An ally has been defeated.
อ่ะดึบดึบดึบอ่ะดึบดึบดึบ one shot โอเคบอกว่าพี่อ่ะมาแล้วมาสามกันเหรอ
An ally has been defeated.
ขอโทษ พี่ผมผมไม่ได้ตั้งใจพี่ขอโทษพี่ขอโทษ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 โอ้โอ้ย
An enemy has been defeated.
มันก็คงอย่างนั้นนะเพื่อนเซตยอโอเค
All kneel before my sight.
ตะเอตะเอตะเอรวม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 
รวมตัว
แวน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 ไอแวนไอแวน
กำลังไป
ไอแวนอยู่ไหนไอแวนไอแวนอยู่ไหนอยู่ไหนบอ
เคลียร์ creep เลน Dark ที
จัดไปบอ
Fear the Reaper.
มันจะเล่นแล้วบอไม่ไม่ไม่เพื่อนเพื่อนมันอยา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 อย่าเพื่อนอยาอยาอย่ามันไม่ดีเพื่อนมันไม่ดีนะเพื่อนมันไม่ดีนะเอาดักไปเพื่อนแต่ไวเลตมึงมา มึงมารออ่ะมึงมารอไปมึงมารออ่ะไอแวนไอแวน
Mercy's for the weak.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
An enemy has been defeated.
โอเค อะมาขอเชิญชมหน่อย ไม่ไปไปก็ไม่ทันชอบแอบกับเราอ่ะฮะ
Embrace death. An enemy has been defeated.
ชอบแอบใช่ปะล่ะหืมชอบแอบใช่ป่ะหืมเอ้ยผมมีหน้าหรอกค่ะหืมอืมป้าบเฮ้ยโอเค
Death beckons.
อ่ะกูดึงอ่ะกูดึงทำไมวะเนี่ยอือหือเข้ามาก็เด้ง
An enemy has been defeated.
เลยนะครับเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังและเด้งพร้อมพร้อมกันนะโอเค
Infinite Slayer has been defeated.
We should do this more often.
อะไรวะอะไรมาพันมาคิวคิว
Nice assisting.
Nine assisting Yahoo ตายสี่อย่างนี้ก็เข้าไปดิคะ
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
ได้เลยค่ะป้อมอยู่ค่ะป้อมมันก็ต้องมา
Vengeance comes for you.
ตีใครอะบอกตรงถามตรงอืมอือหือโดนสักทีไม่ได้โดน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 อือหือมันจี๊ดอะมันจี๊ดอะพี่มันจี๊ดมันจี๊ดจ๊าดอะ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
เอาละครับมาแล้วครับมาความพินาศความพินาศความพินาศช่วยหน่อยเว้ยช่วยหน่อยตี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 
Destroyed a tower. Shut down.
แล้วกูก็ตายแล้วมึงยิงทำไมอันติก็จบแล้วแค่นี้แหละ
Ultimate. You An enemy has been defeated.
เฮ้ย ผมบอกนะคน เอ็ม วี พี เกมเนี่ยโคตรเทพเลย แม่งแบบโอ้โห กว่าจะจบ จริง นะ แต่ว่า เอ็ม วี พี เกมเนี่ยโคตรเทพเลยนะกว่าจะจบ
รับทราบคนซุ่มยิงประจำตำแหน่งแล้ว
บอกเลยว่า คมคมอะ เข้าใจคมคมอะคมคมอย่างคมอะ ผมชอบครับผมอ่ะกดไลค์นะครับผม นะฮะก็ ต้องแทงปะล่ะ มันต้องแทงปะล่ะ มีสองคนที่เกินเฉลี่ยสิบสิบกว่าเนี่ยอ้าวแวนออก โอเคอ่ะก็ต้อง เอ เอฟ เค นะฮะ รายงานไป นะครับ แน่แล้วก็ดูไอเทมนะ คือมีหน้ามันมันมันถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันมันดับพวกไอกายภาพรัวๆนะสบาย แต่นี่คือเมดอะเวทอะเวทสี่แหละเวทสี่แหละ อ้าวแต่ซิเทียอ้าววีก็มีเวทเหมือนกันนะนะฮะ แต่ว่าเราก็จัดการได้นะครับผมชิวๆต้องขอบคุณทุกๆคนนะตรงนี้นะที่เข้ามาด้วยนะครับผมและขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมนะให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับ part นี้ <sighs> ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ย